ผมจะมาแนะนำทีมสำหรับสายฟรีในเกม Starseed Asnia Trigger นะครับในวันแรกว่าคุณสามารถทำได้โดยไม่ต้องเติมเงินสักบาท ไม่ต้องรี ID แล้วก็ไม่ต้องซื้อ ID แต่อย่างใดนะครับ ก็คือจะประกอบไปด้วย ตัวแท้งนะครับ สายสีแดงเนี่ยก็คือโล่แดงนะครับจะเป็นแอมโบเซีย แล้วก็จะมีตัวที่แจกฟรีนะครับตั้งแต่ตัวแรกเลยก็คือไอเลนนะครับเป็นสายดาบแดง แล้วก็จะมีตัว heal นะครับอย่างเฮลเลนนะ ตัวนี้เป็น support SSR นะครับสายแดงเช่นกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับตัวแจกฟรีเหมือนกันนะครับจะเป็นซิกเป็น support สีแดง ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือแนะนำว่าให้คุณกดตู้การันตีนะครับไม่ว่าจะเป็นเซียก็ได้นะ จะเป็นดาบเขียวหรือว่าจะเป็นเฟย่าที่เป็นธนูเขียวก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่ง โดยเจ้าเฮลเลนนะครับที่เป็นตัว support นะครับ SSR นะครับตัวสีแดงเนี่ยก็คือคุณจะได้ฟรีจากการ login นะครับซึ่งเกมเนี้ยมีแจก SSR ให้ครบทุกตัวเลยนะครับก็คือตามวันตามนี้นะ login 33 วันก็ได้ครบทุกตัว รวมไปถึงนะครับตัวที่เป็นตัว rare นะครับที่เป็นธาตุแสงนะอย่างเลฮัว แล้วก็อีกตัวหนึงก็คือเป็นธาตุมืดนะครับ อย่างน้องเมอา ที่ผมแนะนำให้ใช้ทั้งหมด 5 ตัวนี้นะครับสำหรับสายฟรีในวันแรกเนี่ยก็เพราะว่านอกจากมันจะเป็นตัวแจกฟรีแล้วนะครับ ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน รวมตัวที่ 5 เนี่ยเป็นตู้การันตีนะครับ นั่นก็เพราะว่า 3 ใน 5 ตัวเนี้ยคุณจะมี plugin นะครับเฉพาะตัวก็คือจะเป็น plugin นะครับของเฮลเลนแล้วก็ plugin ของเจ้าเอมโบเซียนะครับที่คุณได้จากการเคลียร์ stage นะ3-3 กับ 3-7 ก็จะมี plugin นะครับแจกให้ฟรีก็คือไอเลนตัวแรกเนี่ยซึ่งการมี plugin นะครับจะช่วยยกระดับของตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเลนนะครับให้เก่งขึ้นจะมี skill พิเศษนะเพราะทำให้เป็น skill Blossom นะครับ ultimate เนี่ยของเจ้าไอเลนเนี่ยโจมตีได้กว้างขึ้นนะครับจากระยะแค่ 2.4 เมตรเป็นวงกลมเนี่ยจะเป็นเส้นตรงนะครับ 4 เมตรคูณ 7 เมตร ถึงแม้มันจะเบาลงนะครับแต่ว่าช่วยในการเคลียร์ศัตรูได้ดีมาก แล้วก็ EX skill นะครับทำให้เพิ่มการเจาะเกราะด้วยสำหรับเจ้าไอเลน แล้วก็เจ้าเฮลเลนนะครับที่เป็นตัว support ช่วย heal เนี่ย skill นะครับจะเปลี่ยนให้กลายเป็นการ heal นะครับตามจำนวนการตีปกติเลย แต่ว่ามันจะเบาลงนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับปริมาณ EP ด้วยนะครับ มันจะลงเรื่อยๆ แต่คิดว่าทำให้ heal ได้ถี่ขึ้น รวมไปถึง EX skill นะครับที่ทำให้เพิ่ม buff นะครับ Critical Damage ให้กับทีมไปด้วย อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวแทงนะครับอย่างแอมโบเซียเนี่ย ตัวที่เป็น plugin นะครับก็จะเพิ่มความสามารถในส่วนของ Ultimate Blossom นะครับที่เปลี่ยนจากเดิมอ่ะโจมตีแรงขึ้นตาม Defense นะครับจะกลายเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้กับทีมด้วย นอกจากนั้นนะครับ EX Skill ก็ยังเพิ่มในส่วนของการใช้ Stack Bullet นะครับ เพิ่ม Block Effect ให้ด้วยนะครับทำให้อึดขึ้น ส่วนอีก 2 ตัวนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้เซียแบบผมเนี่ยก็พยายามกดตัวที่เป็น plugin นะครับจากตู้มาให้ได้ โดยตู้ plugin นะครับจะมีตั๋วแจกให้เช่นกันนะครับ ก็คือสุ่มเนี่ยมันการันตีได้ SR อยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเลือก wishlist นะครับ ให้เป็นตัวที่คุณกำหนด ก็คือนอกจาก 3 ตัวที่คุณได้ฟรีมาแล้วนะครับ ก็คือไอเลนเฮลเลนนะครับ แล้วก็เจ้าตัวที่เป็นเอโบเซีย ก็ให้คุณเลือก wishlist นะครับเป็นเจ้าเซีย หรือว่าเป็นเฟย่าก็ได้ แล้วแต่ว่าคุณกดตัวไหนมานะครับ แนะนำว่าตอนกด wishlist นะครับให้ใส่ครบทั้ง 5 ช่องนะ เพราะว่ามันมีโอกาสได้ 15%ต่อไป ถ้าใส่ครบ 5 ใบเนี่ย มันมีโอกาสหลุด rate น้อยมากนะครับ เพราะว่า 75%อาจจะได้ตัวที่คุณเลือก คุณก็อาจจะเลือกตัวที่เผื่อในอนาคตไว้เลยนะครับที่คุณจะใช้อ่ะ อย่าง plugin ของเจ้าเซียนะครับก็จะเปลี่ยน ultimate นะจากการโจมตีปกติที่ค่อนข้างแรงมากอยู่แล้วเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นการโจมตีวงกว้างนะครับแล้วก็มีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะเป็นต่อวินาที แต่ข้อเสียของการใช้ตัว skill Blossom นะครับที่ได้จากการติด plugin เนี่ยก็คือทำให้เสีย HP นะครับแต่ว่าจะดูดเลือดกลับคืนมาได้ตามปริมาณ Attack นะครับก็คือเฉพาะของเจ้าเซียเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณเลือกใช้ต่างกันนะครับถ้าเกิดแบบเจอด่านที่มันตึงๆมากๆเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้ Blossom นะครับเพราะว่าบางทีมันดูดเลือดไม่ทันก็ใช้เป็น Awake ปกติได้ ส่วน EX Skill นะครับก็จะทำให้สามารถเจาะเกราะได้นะครับตาม stack อาเช่นั่นเอง ส่วนตัวสุดท้ายนะครับที่เป็น SR นะครับตัว heal เหมือนกันอย่าง Seek เนี่ยก็คือแนะนำว่าใช้ตัวที่เป็น plugin อันไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มี plugin เฉพาะสำหรับสาย SR คุณก็จะได้ทีมสายฟรีนะครับ ซึ่งทีมสายนี้จริงๆแล้วไม่ค่อยสมดุลตรงที่ว่ามันเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ4ตัว แต่มันก็จะได้ buff ตรงนี้เพิ่มเติมนะ แล้วก็เป็นตัวสีเขียวตัวหนึ่งนะครับมาแบก แล้วก็แนะนำนะครับ เนื่องจากว่า 3 ตัวนี้เป็นทั้งตัว damage แล้วก็ตัวแทงนะครับในแถวหน้าผมแนะนำให้อยู่ในแถวหน้านะครับทั้ง 3 ตัวเลย แล้วก็ตัวที่เป็นตัว support ตัว heal 2ตัวนะครับไปไว้แนวหลัง จากนั้นกลยุทธ์นะครับผมจะเลือกใช้บวก Defense นะครับในแถวหน้า 22%แล้วก็ในส่วนของต้านทาน damage เดี่ยวนะครับ กับตัวที่เป็น Trigger S Trigger ตัวนี้นะครับก็คือใช้ตามสถานการณ์นะ ถ้าเกิดต้องการ damage ก็จะเป็นอันแรก เสริม damage นะครับแล้วก็ติดมึนงงได้กับอันที่2นะครับก็ต้องการโล่นะ ให้หนาๆหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดเจอ debuff เยอะๆนะครับก็ใช้ตัว heal แทนได้ หลักๆผมจะใช้เป็น defense เป็นหลักนะ ถ้า damage ขาดจริงๆถึงใช้เป็นตัวบน ก็จะลุยได้นะครับในระดับที่ตอนนี้ก็จะถึง stage 4แล้ว แล้วก็การตั้งค่าอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกลยุทธ์อย่างที่บอกนะไอ้ตัวเนี้ยตัวอื่นนะครับใช้เป็น Blossom หมดเลยนะ ยกเว้นเจ้าตัวที่เป็นเจ้าเซียเนี่ยใช้ Awake จะค่อนข้างสมดุลที่สุด
もう少し強く。行きますか。
สำหรับเจ้าเซียนี้จริงๆแล้วมันเป็นกึ่งกึ่งตัวล้วงนะครับ ก็คือล้วงแถวหลังทำให้มันนะครับก็คือไปรับ damage เยอะกว่าชาวบ้านเขานิดนึง
おっしゃ。
เพราะฉะนั้นการที่มีตัวที่ตัวมี
調整令。
ตัว heal 2ตัวเนี่ยจึงถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ
これが戦争だ。
ทำให้เล่นเจ้าเซียได้ง่ายขึ้น
私の治療は痛いよ。魂をかけた。魂をかけた。一撃。
เนี่ยก็จะทำให้คุณนะครับเคลียร์ stage ในช่ว
これからも最前線に立って
งนี้ค่อนข้างง่าย
勇猛果敢に戦うぞ。
stage 4ก็ยังสบายอยู่นะครับ อันนี้4-1กับ4-2
ほい。
ダイナミックカーボン再チャージ。ぶっ壊してやる。はっ、この一撃で
ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ไปเจอกับค่าพลังที่มันสูงมากๆเนี่ยจนคุณต้องกลับมาอัปเกรดทีมนะครับ
調整
มันก็พอจะสู้ไปเรื่อยๆ
平和的に解決しましょう。
แล้วก็ทีมเนี้ยน่าจะสมดุลในส่วนของสีแดงมาเยอะนะครับ
怪我は大
จะค่อนข้างแพ้สีฟ้า
通話にこれが戦争だ。少しの間、魂をかけた
แต่ก็พอจะลุยไปได้เรื่อยๆนะครับ โดยไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่
一撃。調整列。アンブロシア様が参戦するんだ。勝たないはずがない。これでダイナミックカーボン再チャージ。
ก็มาแนะนำกันให้ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมตั้งต้นนะ
怪我は大歓迎よ。
starter ของสายฟรี 100%
や接近禁止ですよ。戦闘
ก็เล่นไปก่อนได้นะครับ แล้วค่อยๆปรับแต่งนะครับ
調整列
ในทีมให้มันมีสมดุลนะ
気を、これが戦争だ。
ก็อาจจะเพิ่มสีเขียวกับสีฟ้าในอนาคตให้มากขึ้น
目をこする。私の治療は痛いよ。この剣にかけて勝利を。少しの間、気分、この剣にかけて勝利を。
私の戦場はここからがスタートだ。
この剣にかけて勝利を。
อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการอัพเลเวลของ Proxian เกมนี้นะครับ คุณสามารถอัพ 5 ตัวแรกได้เต็มที่เลยนะ โดยตัวที่คุณใช้หลักๆในที่อยู่ในแนวหน้าแล้วก็เป็น damage พยายามอัพให้อยู่ในระดับที่สูงที่สุดอย่างของผมเนี่ยมีแนวหน้าเป็น damage 3 ตัวนะครับก็อัพนำไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นแถวหลังเนี่ยผมจะอัพน้อยหน่อยที่เป็น support นะครับก็น้อยลงมาประมาณ 10 เลเวลไม่งั้นทรัพยากรมันจะไม่พอนะในการลุยด่านหลังๆ ซึ่งการอัพทั้งเลเวลนะครับการอัพทั้ง skill แล้วก็การติดตั้งอุปกรณ์สามารถทำไปได้เลยนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าเกิดคุณเลือกใช้ตัวไหนคุณสามารถ reset กลับมาได้ได้ทรัพยากรคืนเต็มจำนวน รวมไปถึงมีระบบที่เรียกว่า Sync Level นะครับที่คุณสามารถเซต5ตัวแรกเป็นเลเวลตั้งต้นนะครับ มันจะนับจากตัวที่เลเวลน้อยที่สุดนะ แล้วก็คือตัวอื่นนะคุณสามารถนำมาเปลี่ยนนะครับเพื่อเซตเลเวลได้ตลอดเวลา แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันแรกของเกม Starseed Asnia Trigger สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ